ครับผมครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผม เป็นดีครับครับผมครับผมสวัสดีครับพี่น้องปอกฝ่ายสู่ผู้สุขคนครับผมครับผมวันนี้ก็อีกวันหนึ่งครับมีโอกาสได้เข้ามา เที่ยวงานบุญบั้งไฟ อำเภอหนองหงส์ครับบ้านหนองลีครับผม บ้านหนองลีงานบุญบั้งไฟ เดินอีกไกล ครับผมดูเทศกาลบุญบั้งไฟ อำเภอหนองหงส์บ้านหนองลีครับพี่น้อง บ้านหนองลีขึ้นไปแล้วครับบางใหญ่มาทันบางใหญ่บางหนึ่งครับผม ขึ้นบางใหญ่บางหนึ่ง ดูบรรยากาศตามนี้ก่อน พาพี่น้องมาเที่ยวชม งานบุญบั้งไฟงานบุญบั้งไฟ งานบุญบั้งไฟครับผม ไป บรรยากาศ ทางเขา อยู่ไกล ร้านค้าตามทาง ร้านค้ากับทางหลาย ไปดูไกลห่านนะครับพี่น้อง ไปดูไกลๆห่านเนาะ ไปดูไกลห่านว่า
แต่ว่าเสียดายครับ องศามันต่ำครับถือว่าครับเบาได้ แม่สมบูรณ์เลยครับแต่ว่าครับองศาครับต่ำลนความเบาอย่างเดียว ครับลนความเบาครับองศาต่ำจากอาศัยความเบาครับนั่นเอง อภิพันธ์เป็นบอครับน้ำหนักหางถือว่าครับเบาดี แต่ว่าครับ โน้มตัวลงมาหลาย ภาวะ33ครับผม หัวใจครับหางครับเรียงครับรอบที่ครับรอบเพิ่งเจ้าของครับฝนตกเสียงนาฬิกามาเด้อ คนสาวคนแก่ครับลองถือนี่เรื่องหลวงนะครับ ก็ยังทำเวลาครับ แต่ยังมีป่วยควนมากเรื่อยๆครับพี่น้องครับควนต่างๆครับป่วยมาดำ
ใกล้ๆอยู่ใกล้
ภาวะ23ถือว่าครับน้ำหนักหางดีอยู่แต่ว่าเสียดายครับโน้มตัวหลายครับ มีทางไกลเล็กน้อยนะครับอีกคนมาตรงกลาง
บรรยากาศงานบุญบั้งไฟครับพี่น้อง
ยังเบาเหมือนเดิม
บุญบั้งไฟบ้านหนองบัวลี
ตอนสามครับยังทำเวลา
ครับ เทศกาลบุญบั้งไฟ
อยากลงตัวไกลนิดนึงครับพี่น้องครับผม แต่ยังมีความติดลากมากครับชนทางมาตลอด
คนเยอะมากครับ อยู่ช่วงบ่ายพอดีช่วงบ่ายตอนนี้
แต่ว่าตอนสาม
มาพาพี่น้องมาเที่ยวชมบุญบั้งไฟ
ยังทำเวลา น้ำหนักหางนี่ครับเบาดี แต่เสียที่ครับองศามันต่ำ แต่ยังทำเวลาครับมัน ครับหวานตอนสามก็ยังทำเวลา210 วินาทีผ่านไป
บางใหญ่ยังอยู่
ก็ยังทำเวลาครับ จะไหวเขาไหมครับเนี่ย ยังทำเวลาครับสำหรับครับผวาตอนสาม ครับยกตัวครับหมุนเบาๆมากครับเสียดายครับมันอยากโน้มหลายครับ ความรู้สึกก็อยากหนาน้ำ ครับหางน้ำหนักหางก็ถือว่ามันเบามาตลอดแล้วครับมัน แต่ปัญหามันก็คือดินบ่ได้สูง ยังทำเวลาครับมัน ผวาตองสาม ลดระดับลงมาเรื่อยๆครับสำหรับผวาตองสามเนี่ย250ก็ผ่านไป
อยู่ไกลห่านไกลห่านครับพี่น้อง
แต่ว่าองศาการลดระดับลงมาครับ ในช่องว่างเลยพอดีครับ นะครับมาเข้าสู่10 องศาครับเนี่ย
อยู่ไกลห่านครับผม
ประมาณตอนสามก็ยังทำเวลา นะครับยังชัดเจนครับ อาตามลงมาดู ตึงเวลา275 วินาที275 วินาที
ลงไปเมื่อกี้ครับ
ครับเป็นฐานครับพี่น้องครับบังต่อไป
ครับผมพี่น้อง คลิปนี้ก็จบแค่นี้กันครับผม
สองครับประกาศ
ดู
อย่างเป็นทางการจากกองอำนวยการนะครับสำหรับทีมงานประวัติตองสาม ทำเวลา